ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ นี่เป็นลานจอดรถนะครับที่ตลาดพาหุรัดนะ ลงสะพานปกเกล้ามาก็ จอดด้านซ้ายนะครับเป็นลานจอดรถ ผมมาซื้อของนะครับวันนี้มาซื้อผ้า ชั่วโมงละสี่สิบบาทนะครับ ก็ไม่ถึงชั่วโมงนะประมาณสัก น่าจะสักยี่สิบกว่านาทีนะครับผม มาจอดนะไปซื้อของแป๊บเดียว ถนนจักรเพชรนะครับถนนเส้นนี้นี่มาจาก ปากคลองตลาดนะวนมาทางนี้นะครับมา ทางพาหุรัด วังบุรพานะครับ เป็นวันจันทร์นะครับวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ด พฤศจิกายนนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่แปดก็เป็นวันลอยกระทงนะ ท้องฟ้าก็ครึ้มนะครับ ครึ้มมาได้วันสองวันแล้วล่ะ พายุเข้าทางภาคใต้นะครับ จะไม่ค่อยมีแดดนะช่วงนี้ มี เมฆเยอะนะครับกรุงเทพมหานคร ทางใต้ก็เป็นหน้าฝนนะครับทางเหนืออีสานก็ อากาศเย็น สิบเอ็ดโมงนะครับสี่สิบห้านาทีวันนี้ วันจันทร์นะครับรถก็ยังเยอะอยู่ หน้าตลาดพาหุรัดนะครับนี่ เมื่อก่อนนี่เป็นห้าง เอ ที เอ็ม นะด้านซ้ายนี้นะครับ ก็หลังจากถูกไฟไหม้นะครับห้าง เอ ที เอ็ม นี่มีข่าวว่าถูกไฟไหม้หลายปีแล้ว ตลาดพาหุรัดก็เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยน ก็จะมีแขกเยอะนะครับแขกขายผ้าผมก็ไปซื้อ ผ้าเป็นม้วนนะครับด้านใน จากร้านแขกนี่แหละ ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกเบอร์รี่คิงนะครับ หรือว่าแยกวังบุรพานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ เข้าถนนพาหุรัดนะครับนี่ ไปทาง ห้างดิโอลด์สยามนะครับนี่ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตลาดพาหุรัดนะครับ ด้านขวาเป็นไชน่าเวอร์นะ คึกคักนะครับคนมาซื้อของกันวันนี้นี่ก็เยอะอยู่นะ จากที่เดินเข้าไปซื้อด้านในนะครับก็มีคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้ากัน เยอะอยู่ ด้านขวานะครับ ห้างดิโอลด์สยามพลาซ่านะครับ ถนนบูรพานะครับทางฝั่งขวา ตรงนี้จะเป็น ถนนบูรพานะครับมาจาก ทาง เจริญกรุงนะครับ ห้างดิโอลด์สยาม ตรงนี้ก็เป็นถนนพาหุรัดนะครับ ถือว่าเป็นถนนที่ สมัยก่อนนี่เจริญนะครับแถวนี้ เป็นเมืองหลวง กรุงรัตนโกสินทร์นะเป็นวันเว ถนนวันเวนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นแยกพาหุรัดนะเป็นสี่แยกนะครับ ถ้ามองไปทางนู้นนะครับก็จะเป็นบ้านหม้อนะ แต่ว่าถนนนี่มันเป็นวันเวนะครับ ที่วิ่งมาจากทางนู้นนะครับก็เป็นวันเว ตรงนี้ก็วันเวด้านขวาก็วันเวนะ แยกพาหุรัดนะครับตรงนี้ ผมจะเลี้ยวซ้ายไป ไปทางสะพานพุทธ ด้านขวานี้จะเป็น โรงเรียนเพาะช่างนะครับ แล้วก็โรงเรียนสวนกุหลาบนะ นี่นะครับ ตึกเก่านะครับ โรงเรียนชายนะสวนกุหลาบ ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดเลียบ ด้านหน้าจะเป็นลานพระรูปนะครับของ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับรัชกาลที่หนึ่ง ถ้าเราออกซ้ายนะครับก็ขึ้นสะพานพุทธข้ามไปฝั่งวงเวียนใหญ่นะ ผมบนขวา จะไปทางพาหุรัดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง เที่ยวกันสักหน่อยนะครับวันนี้ ก็ไม่ได้ลงคลิปมา สองสาม วันนะ ออกขวานะครับก็จะไปพาหุรัดเหมือนเดิม ออกซ้ายก็ผ่านปากคลองตลาด ไป ทางสนามหลวงนะครับ หรือว่าจะไปบ้านหม้อก็ได้นะ เป็นตลาดขายดอกไม้นะครับ ตอนนี้เขาจัดระเบียบใหม่นะ เมื่อก่อนนี่ทางด้านขวานะครับก็จะมีวางขายดอกไม้ พวงมาลัยดอกกล้วยไม้นะครับเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ก็จัดระเบียบใหม่นะครับ ร้านค้าก็จะอยู่แต่ใน ตึกนะครับอยู่ด้านหน้าตึกอะไรพวกนี้นะ มันจะดูไม่ค่อยคึกคักเหมือนเมื่อก่อน ก็เป็นตึกแถวเก่านะครับสมัยรัตนโกสินทร์เลยนะครับนี่ ตึกเก่าโบราณนะครับสองชั้น คนเยอะนะครับนี่ทางนี้ คนมาซื้อดอกไม้ซื้อของกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันลอยกระทงนะ ที่ตลาดพาหุรัดเขาก็มาซื้อชุดไทยนะครับไปใส่กัน ซื้อไปให้ลูกให้หลานใส่นะ อันนี้เป็นถนนบ้านหม้อนะตรงนี้ นี่ครับตลาดดอกไม้ยอดพิมานนะครับด้านซ้าย มีทั้งผักผลไม้ มีทุกอย่างนะครับในนี้ เขามาซื้อดอกอะไรนะ ดอกมะลิซื้อท่อนกล้วยนะครับเอาไปทำกระทง ดอกดาวเรืองนะ อ่าก็เป็นถนนจักรเพชรนะครับตรงนี้ ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ สนามชัยนะเป็นทางลงนะครับนี่ สน.พระราชวัง สน.ก็เป็นทรง ทรงไทยโบราณนะครับเป็นตึก เก่าเหมือนกัน อ่านี่จะเป็นถนนสนามชัยนะครับ อ่าด้านซ้ายจะเป็นอาคาร มิวเซียมนะด้านใต้ดินจะเป็น สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน นี่เป็นโรงเรียนราชบพิตรนะครับ เป็นโรงเรียนชายนะ สมัยก่อนนี่น่าจะเป็นโรงเรียน ชายก็ชายไปเลยนะครับหญิงก็หญิงไปเลย เหมือนจะไม่ค่อยเรียนที่เดียวกันนะครับโรงเรียนชายก็โรงเรียนชายไปเลย ด้านซ้ายนะครับเป็นวัดพระเชตุพนนะครับวิมลมังคลา ผมก็จำชื่อไม่ได้นะชื่อยาวมากนะครับ วัดโพนะครับด้านซ้าย ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะ อยู่ ตรงนี้นะครับนี่วัดพระแก้วนะครับด้านซ้าย กำแพงวัดพระแก้วนะครับเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะนะ เดินมาเที่ยวกันวันนี้วันจันทร์ ด้านขวาก็เป็น วังสลานลมนะครับ กระทรวงกลาโหมนะนี่ ปืนใหญ่นะครับกระทรวงปืนใหญ่ ถนนสนามชัยนะครับ นี่ก็ไม่ให้รถเข้านะถนนหน้าพระลานนี่ก็ให้คนเดินนะครับนี่ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะเดินด้านใน ตรงนี้จะเป็นถนนลาดดำเนินนะครับลาดดำเนินใน ด้านซ้ายจะเป็นสนามหลวง ด้านขวาก็เป็นศาลฎีกา แถวนี้ต้นมะขามเยอะนะครับ ไม่มีแดดนะวันนี้ บรรยากาศก็ครึ้ม ครึ้มนะแต่ไม่น่าจะมีฝนนะครึ้มเฉยๆเมฆเยอะนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสนามหลวงนะครับผมจะออกขวา ไปทางปิ่นเกล้านะครับ ขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าข้ามไปฝั่ง เขตบางพลัดนะครับ ตรงนี้จะเป็น โรงละครแห่งชาตินะ นี่คือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับฝั่งธนบุรี ด้านขวาก็จะเป็นสะพานพระรามแปดนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ภาพอาจจะไม่ชัดนะ ถ้าเราออกขวานะครับตรงไปก็จะ ไปตลิ่งชันนะครับพุทธมณฑล นครปฐมนะ เป็นคู่ขนานลอยฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกอรุณอมรินทร์นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปโรงพยาบาลศิริราชนะ เลี้ยวขวาก็ไปสะพานพระรามแปด สี่แยกอรุณอมรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าถนน บรมราชชนนีนะ สมัยก่อนนี่เขาเรียกว่าถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ ตอนนี้เป็นถนนบรมราชชนนี ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับนครชัยศรี นครปฐมเลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นห้างพาต้า พาต้าปิ่นเกล้า ผมจะเลี้ยวเข้าจรัญนะครับไปทางแยกไฟฉาย นี่เป็นแยกบรมราชชนนีนะครับเลี้ยวซ้ายก็ ไป บางขุนนนท์ไฟฉายนะครับท่าพระ เลี้ยวขวาก็ไปบางพลัดนะ อันนี้เป็นถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไปทางแยกไฟฉาย ตอนนี้ก็อยู่ในเขตบางกอกน้อยนะครับ เป็นบรรยากาศของวันจันทร์นะครับวันนี้ วันจันทร์ที่เจ็ดนะครับ พฤศจิกายน มีนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานนะครับ อันนี้เป็นคลองบางกอกน้อยนะครับนี่ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ถนนจรัญสนิทวงศ์ ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับของถนนจรัญเนี่ย เริ่มตั้งแต่นู่นนะครับบางอ้อ บางอ้อไปจนถึงท่าพระนะครับถนนจรัญ เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกบางขุนนนท์นะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนบางขุนนนท์นะ ไปลัดไปออกบรมราชชนนีนะครับ ด้านหน้านู้นจะมีรถไฟนะรถไฟกำลังวิ่งผ่าน ออกมาจากสถานีธนบุรีนะครับไปทางตลิ่งชัน สถานีรถไฟฟ้านะครับสถานีบางขุนนนท์ นี่นะครับตรงนี้เป็นทางรถไฟนะครับเป็นทางตัด รถไฟเพิ่งจะวิ่งออกไปนะ ตรงนี้จะเป็นห้างแมคโครนะครับ แมคโครจรัญหรือว่าแมคโคร ใกล้ๆกับแยกไฟฉายนะ ข้างหน้านี้จะเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ทางลอด ลอดแยกไฟฉายนะครับ อุโมงค์ไฟฉายนะ อุโมงค์นี้ก็เปิดเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับวันที่หนึ่ง ให้เปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ ด้านบนก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสถานีแยกไฟฉายนะ ถือว่าช่วยให้รถ ระบายรถได้ดีเหมือนกันนะครับ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ รถที่จะ วิ่งตรงก็ลงอุโมงค์ไปเลย นี่คือถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับนำมาฝากกันวันนี้ ตะกี้จากแยกไฟฉายนะครับ เราจะไปแยกท่าพระ ไปจรัญสิบสามนะครับ หรือว่าไปเดอะมอลล์ท่าพระนะตรงไปเลย สุดเขตบางกอกน้อยนะครับเข้าสู่เขตบางกอกใหญ่ ข้ามคลองมอนนะ มาทางนี้นะครับก็เป็นเขตบางกอกใหญ่ ตรงนี้เป็นแยกจรัญสิบสามนะครับ รถก็ไม่ค่อยติดนะดูจากสัญญาณไฟแล้วนะครับ สัญญาณไฟเตือนนะที่ก็จะเป็นแถบสีเขียว แต่ว่ามันมีจุดกลับรถเยอะนะ ถนนจรัญถนนเพชรเกษมนะครับ หรือว่าถนน สุขุมวิทอย่างนี้นะจะมีจุดกลับรถเยอะนะครับ ถนนก็วิ่งได้ฝั่งละสามเลน บางทีก็มีรถจอดด้านซ้ายนะครับ ก็จะวิ่งได้สองเลน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์แยกท่าพระนะ อุโมงค์ลอดนะครับ ทางลอดทางแยกนะครับแยกท่าพระ ถนนจรัญก็มาสิ้นสุดตรงแยกนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นถนนรัชดา รัชดาภิเษกนะครับหรือว่ารัชดาท่าพระ ก็อยู่ในเขต สะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ข้ามแยกตลาดภูนะสะพานนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอุโมงค์หนึ่งนะครับอุโมงค์รัชดา ราชพฤกษ์นะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ อุโมงค์สี่เลนนะวิ่งกันฝั่งละสอง อยู่ถนนรัชดาท่าพระนะครับ ก็เลยเดอะมอลล์มาแล้วนะถ้าเราขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าห้างเดอะมอลล์นี่เราไม่ต้องลอดอุโมงค์นะ วิ่งเลยมาแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นแยกมไหสวรรค์นะครับ ตรงไปก็ขึ้นสะพานพระรามสามนะครับ ออกซ้ายก็ จะเป็น สี่แยกมไหสวรรค์ เลี้ยวซ้ายไปวงเวียนใหญ่นะครับเลี้ยวขวาไปดาวคะนอง สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไป กับช่อง Bao rin นะครับ ตรงแยกมไหสวรรค์นี้นะครับสวัสดีครับ